อ่ะวันนี้เราก็จะมาดูกล้วยน้ำว้าพันธุ์ซุปเปอร์ยักษ์จากสวนราชินีครับ ใหญ่ของจริงครับ วันนี้วันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าวันนี้พอดีได้ฝนนะครับลมมาพอดีหักครับ <laughs> อ่ะเครือมันก็จะประมาณนี้แหละครับท่านถามว่าลูกใหญ่ไหมใหญ่นะครับนะใหญ่นะครับอ่ะใหญ่ใหญ่แบบไม่น่าให้อภัยคือกินไม่หมดอะครับผมถ้าเช้าๆขึ้นมาคุณกินกาแฟสักแก้วกินกล้วยสักลูกนี่ จุกครับ อ่ะกลมนี้กลมขนาดนี้ใหญ่ขนาดนี้ไม่ใช่ใหญ่หวีเดียวนะครับใหญ่ทั้งเออเดี๋ยว ใหญ่ใหญ่ใหญ่กันทั้งเครือเออนี่ผมก็เดินลำบากอึ๊บ นี่ครับใหญ่กันทั้งเครือครับ แน่นถึงข้างล่างนะครับแน่นถึงข้างล่างแน่นหมดนะครับอันนี้คือกล้วยน้ำว้าซุปเปอร์ยักษ์จากสวนราชินีนะครับ สังเกตดูว่าแต่ละลูกนะครับมันบลักคักบลักคัก คือ ถ้าจริงๆแล้วเนี่ย มันต้องเยอะกว่านี้แต่เพราะว่าผมขุดหน่อบ่อยไง มันเลยได้ประมาณสิบ สิบหวีสิบสองหวีได้มั้งครับ แต่อ้วนนะฮะนะฮะอ้วนตักเลยเห็นเห็นนะคือภาพมันฟ้องนะครับเนี่ยฮะหน่อหน่อมันก็ไม่มีแล้วเพราะผมขุดออกไปหมด คือถ้าเราไม่ขุดหน่อเนี่ยมันจะใหญ่จะยาวกว่านี้ ครับอันนี้ก็ทนน้ำหนักไม่ไหวก็หักลงมาครับ หักลงมาตุ้ม <laughs> กระตูมก็เท่านี้แหละครับทิ่มดินพอดีไม่เป็นไร นะฮะอันนี้คือเครื่องยืนยันว่า มันใหญ่มันยักษ์อยู่ตลอดเวลามันไม่ใช่ใหญ่เป็นบางคราวนี่อันนี้คือ เห็นเห็นกันนะครับเนี่ยฮะนี่มือผมตัวเนี้ยหัวนิ้วโป้งคุณลองเอามือไปเทียบดูสองลูก สองลูกครับสองลูกนี่ครับนี่ก็คือของใหญ่ ของใหญ่ของยาว <laughs> ครับทำสวนแล้วมันถ้าได้แบบนี้มันไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับอย่างไงมันก็ขายได้ส่วนคนที่ขายไม่ได้ก็ดูเนี้ยอันนี้ครับเบียดกันจนชิดคือมันใหญ่แต่มันไม่มีทางไปไงมันเบียดกันจนแน่นไปหมดแล้วเนี่ย นะ เนี่ยเบียดกันจนแน่นแล้วมันไม่ใช่ใหญ่เฉพาะเครือเดียวนะมันใหญ่ทั้งเครือนะฮะ ขอยกมาให้ดู ครับมันใหญ่ทั้งเครือแต่ตอนนั้น วันนี้ลมมาก็หักไปสักก่อน ไม่งั้นก็คงจะได้ใหญ่กว่านี้อีกสักหน่อย เราคงก็มานอนดูครับกำลังมาดูเออรอเหลี่ยมอีกสักหน่อยรอเหลี่ยมอีกสักหน่อย ครับ รอไม่ไหวก็หักไปซะละอ้าวโอเคไม่เป็นไรครับกล้วยมันต้องเริ่มต้นที่พันธุ์ดีครับบางคนได้ไปต้นนิดเดียวครับปลูกมายังไงก็ห้าหกหวีสี่ห้าหวี ครับเพราะว่าพันธุ์มันเป็นที่สายพันธุ์จริงๆนะครับผมก็ไม่ต้องบอกไงการดูแลก็มีส่วนสำคัญแต่สายพันธุ์ของกล้วยอะครับมันก็ต้องมันก็ต้องได้เรียกว่าเป็นส่วนช่วยเป็นส่วนช่วย ทางด้านด้านด้วยด้านเออด้านนั้นด้วยอ่าโอเคครับกำลังเหนื่อยๆโอเคเนาะ ฮะมันไม่ใช่ว่าใหญ่เฉพาะตัวคือโคนกล้วยเนี่ยมันจะต้องใหญ่ห้าสิบเซนครับผมพยายามพูดอย่างเงี้ย ห้าสิบหกสิบเซนครับอ่ะเดี๋ยวจะให้ดู ว่าโคนกล้วยผมมันใหญ่ขนาดไหนเนี่ยอย่างเงี้ยมันใหญ่บราคาครับเฉพาะโคนนะฮะคือมันต้องรับน้ำหนักเครือมันได้ไง เพราะถ้าโคนกล้วยคุณไม่ใหญ่มันไม่มีทางครับเห็นไหม เกือบห้าสิบเซนทั้งนั้นครับ อ่ะมาดูชัดๆมาดูชัดๆมาดูชัดๆเนี่ยอันนี้อันนี้อันนี้อ่ะ เนี่ยโคนเฉพาะโคนนี่เป็นศอกครับ เนี่ยเห็นไหม เฉพาะโคนกล้วยเนี่ยมันเป็นศอกแล้วครับ เพราะฉะนั้นมันต้องแบบนี้มันถึงจะรับน้ำหนักของกล้วยในปริมาณสิบสี่ สิบห้า หวีได้ครับดูฮะยังไม่เชื่อดูอีก นี่ฮะ เนี่ยฮะเป็นศอก ครับผม ประมาณห้าสิบหกสิบเซนห้าสิบเซนน่าจะได้อยู่ เพราะฉะนั้นผมถึงได้บอกว่าไม่ต้องไปดูต้นหรอกครับต้นมันสูงอยู่แล้ว เนี่ยครับมันจะออกมาอย่างนี้เลย นี่คือลักษณะของกล้วยที่มันจะใหญ่จะโต ฮะมันไม่ใช่เป็นต้นเดียวแล้วครับเป็นทุกต้นอ่ะ ต้นไหนผมตัดไปแล้วให้ดูอ่ะ ต้นนี้ตัดไปแล้วอ่ะ นี่เห็นไหม มันไม่ใช่เล็กๆนะครับมันเป็นศอกนะครับเนี่ยฮะ หนึ่งเกือบเกือบเกือบห้าสิบเซนนะ เนี่ยครับมันเป็นศอกคือโคนกล้วยที่ตัดไปแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าคุณยังทำโคนไม่ได้ห้าสิบเซนหรือสี่สิบห้าสิบเซน มันก็ยากยิ่งที่จะได้กล้วยสวยๆนะครับ และสวนผมมันจะเป็นแบบเนี้ย นะอันนี้ยังพวกนี้ยังยังคือมันยังไม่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 พร้อมออกไง เห็นไหม นี่ครับแต่ละต้นแต่ละต้นเนี่ยยังไม่มีเครือนะครับ ยังไม่มีเครือหรอกอันนี้ยังเป็นยางกล้วยไม่เต็มที่ แต่พวกนี้ยังไม่มีเครือยังเป็นกล้วยไม่เต็มที่แต่ดูโคนคือผมให้ดูโคนไง เพราะว่ามันยังไม่ออก เนี่ยครับ เห็นไหมมันจะสามต้นสี่ต้นอย่างไงแต่ยังไม่ออกเครือนะฮะยังไม่มีเครือ เพราะมันยังไม่เต็มที่ของมัน ฮะแต่เรื่องโคนนี่ใช้ได้แล้วโคนใหญ่เหมือนที่เราต้องการ เพราะฉะนั้นจุดประสงค์แรกที่ผมบอกปลูกกล้วย ปลูกชิดปลูกชิดปลูกชิดไม่ชิดครับ เมตรห้าสิบ สองเมตรประมาณประมาณเมตรห้าสิบสองเมตร ครับ อ่ะเห็นไหมโคนกล้วยโคนกล้วย เนี่ยฮะคุณว่ามันใหญ่เท่าเท่าไหนเนี่ย สูงก็ไม่ต้องห่วงเรื่องความสูงใหญ่หรอกครับถ้าขนาดนี้ เพราะฉะนั้นกล้วยที่โคนแบบนี้พร้อมที่จะรับน้ำหนักสิบสี่ สิบห้า สิบสอง สิบสามเครือได้สบาย แต่ถ้าคุณยังทำได้โคนต้นเท่าคืบต้นเท่ายี่สิบกว่าเซน ยังไงมันก็ไม่ได้ครับเห็นไหมเนี่ย โคนกล้วยมันจะต้องทรงนี้เลย มันถึงจะรับน้ำหนักกล้วยในระดับสิบสี่ สิบห้าหวีได้ นะอันนี้คือความจริงเพราะฉะนั้นผมถึงได้บอกว่า บางครั้งการปลูกถี่ปลูกห่างมันไม่ใช่ประเด็นสำคัญความสมบูรณ์ของอินทรีย์วัตถุที่ที่มันปูอยู่เนี่ย ครับ มันจะต้องมีอินทรีย์วัตถุ ไม่งั้นมันไปไม่ได้ไง กล้วยโตมาไม่มีอะไรกินไม่มีอะไรซับน้ำมันก็อยู่ไม่ได้ ถูกไหมฮะ นี่ครับเต็มไปหมดละสวนกล้วยก็เป็นแต่สวนกล้วย เพราะฉะนั้นนี่คือเครื่องยืนยัน ก็ปลูกแบบปกตินะต้องเข้าใจว่าสวนผมเนี่ยมันไม่มีปุ๋ยแล้วครับเพราะว่าผม ไม่ได้ใช้ปุ๋ย <laughs> ไม่ได้ใช้ปุ๋ยจะอาศัยอินทรีย์วัตถุครับถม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 เข้าไป หญ้าซากพืชซากหญ้าซากต้นไม้กิ่งไม้ ครับถมเข้าไปหมดดูโคนมันเนี่ย โคนมันก็คือซากของต้นกล้วยนะครับใบกล้วยต่างๆเนี่ยก็ทับเอาไว้ทับเอาไว้ ครับเนี่ยฮะเก็บน่าจะห้าหกปีแล้วเนี่ย มันโพรงเห็นไหมเนี่ยมันโพรงมันโพรง น่าจะห้าหกปีแล้วครับเนี่ย หลุมเนี้ยหลุมเนี้ยนะกอเนี้ย ห้าหกปีแล้วแต่มันยังให้ผลผลิตขนาดนี้คุณลองคิดดู มันไม่ใช่เรื่องโม้นะครับที่ว่าเอ้ยกล้วยต้องใหญ่ต้องไม่ได้ดูแลไม่ได้ใส่ปุ๋ยแล้วครับ ยิ่งปุ๋ยขนาดนี้เอามาทุ่มใส่ปุ๋ยให้ไม่ได้แล้วครับนอกจากปรับปรุงคุณภาพดินเท่านั้น แล้วมันก็จะได้ใหญ่โตแบบนี้เนาะโอเคครับสวัสดีครับ